เราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราได้ แต่เราสามารถควบคุมวิธีการตอบโต้ของเราได้ วันหนึ่งอ่ะเราคิดอะไรเยอะมาก 90% สิ่งที่เราคิดเป็นเรื่องลบ และไม่ได้หมายความว่ามันจะจริง เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราคิดเรื่องวันหนึ่ง 5,000 เรื่อง เราจะคิดแง่บวกเนี่ยแค่ 500 เรื่องเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยนะครับพอคุณมีความคิดลบออกมา สิ่งที่ควรฝึกเป็นนิสัยนะ คือแทนที่จะคิดลบนู่นนี่เนี่ยนะลองลงมือทำเลยดีกว่า ดูที่เป็นไงนะครับ หรือสมมุติว่าเรามีปัญหาใครเนี่ยเราลองคุยกันหน่อยไหมว่าเราจะสามารถหาทางออกเรื่องนี้ได้ยังไงบ้าง เขาบอกว่าการมองท้องฟ้าในตอนเช้านิดหนึ่งประมาณสัก 5 วินะครับแล้วให้นึกกับตัวเองว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี มันเป็นการเสริมพลังบวกได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับใช้ชีวิตแบบเพลิดเพลินและทดลอง ทุกสิ่งทุกอย่างเห็นให้มันเหมือนกับเป็นเรื่องสนุกซึ่งผมเห็นด้วยนะเวลาเราคิดว่ามันเป็นการทดลองเราจะไม่เครียดมาก
Mission to the Moon. Continue with your mission.
มุ่งสู่ความสำเร็จของปีนี้ไปกับ Life by Design คอร์สที่จะพาคุณไปพิชิตเป้าหมายและวางแผนชีวิตที่สมดุลไปกับผมรวิศ หาญอุตสาหะพิเศษเพียง 1,200 บาทเฉพาะวันที่ 16 ถึง 31 มกราคมนี้แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับและหนังสือในวันนี้ที่ผมจะมาชวนคุยชื่อ Mini Habits นะครับนิสัยจิ๋วของคนที่ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งแปลโดยสำนักพิมพ์ WeLearn นะครับแล้วก็เป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตชาวญี่ปุ่นแล้วกว่า 1,500,000 คน part ที่ 1 เป็นการฝึกใจนะครับในหนังสือผู้เขียนเขาบอกว่าเนี่ยเราฝึกสมองเยอะฝึกสมองก็เรียนทำงานพวกนี้ฝึกสมองใช่ไหมครับฝึกกล้ามเนื้อก็เยอะนะฮะไปยิมออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่เราอาจจะไม่ค่อยได้ฝึกอารมณ์สักเท่าไหร่นะครับคำว่าฝึกอารมณ์ในที่นี้ก็คือว่าการทำยังไงก็ได้ให้เรามีชีวิตที่มีอารมณ์ดีเยอะเวลาเราอยากได้อะไรอ่ะนะเราจะรู้สึกว่าเราได้มันแล้วเราจะทำให้เรารู้สึกอารมณ์ดีอ่ะนะฮะเป็นอารมณ์ด้านบวกนะครับแต่จริงๆเราสามารถฝึกให้เรารู้สึกอย่างนั้นได้เยอะขึ้นนี่คือสิ่งที่เขาพยายามจะบอกนะครับต่อมาเขาบอกว่าเรื่องที่จะช่วยเรื่องนี้ในประเด็นนี้ก็คือการตีความสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราสมมุตินะมีคนมาประชุมช้ากาแฟหกใส่อะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าเราตีความมันไปในทางที่ลบหมดเลยเนี่ยนะฮะเราก็จะมีความรู้สึกลบเยอะชีวิตมันก็จะซึมๆหน่อยแต่ว่าถ้าเราตีความไปในเชิงบวกมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งผมเคยอ่านโพสต์หนึ่งของพี่โจธนานะแกบอกว่าสมมติว่ามันติดทำอะไรไม่ได้นะฮะตอนนั้นแกก็อยู่กับลูกนะตอนลูกยังเด็กๆอยู่เนี่ยนะฮะแกบอกว่ารถติดทำอะไรไม่ได้ฉะนั้นเรามาหาข้อดีของรถติดกันดีกว่านะฮะรถติดมีข้อดีอะไรบ้างเช่นเราได้คุยกันมากขึ้นมีเวลามากขึ้นที่จะอยู่ด้วยกันเล่นเกมกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันอาจจะฟังดูแบบทำยากนิดนึงแต่ว่าผมเคยฝึกนะบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยเราจะหาเรื่องที่ดีเกี่ยวกับมุมมองนั้นให้ได้นะครับอย่างช่วงนี้งานผมจะแบบเครียดมากเลยแบบ สุดๆจริงๆคือมันเครียดเรื่องคนนั่นแหละไม่ใช่เรื่องงานหรอกเราก็พยายามมองหาแง่ดีในนั้นว่ามันจะทำยังไงได้บ้างนะครับหนึ่งก็คือมันเครียดใช่ป่ะแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้องค์กรใหญ่ขึ้นเนี่ยถ้ามันไม่มี pressure เยอะนะฮะพูดง่ายๆก็คือถ้ามันไม่มีแบบเหมือนยกเวทอะนะถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อคุณไม่บาดเจ็บซะก่อนเนี่ยนะครับคุณก็ไม่มีกล้ามเนื้อเพิ่มมันก็คล้ายๆกัน feel ประมาณนั้นพอเรามองเรื่องนี้เป็น fuel to growth คือพยายามมองอย่างนั้นนะคือในสถานการณ์นั้นมันก็มองยากเหมือนกันแต่ว่าเราก็พยายามฝึกนะมันก็จะเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็ มันก็มีข้อดีอยู่เหมือนกันแล้วมันก็เป็นสัญญาณบางอย่างที่ดีด้วยนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเราก็ต้องฝึกไปมนุษย์เราเนาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ เป็น 10% ของผลสรุปนะฮะ 90% คือเราตีความเหตุการณ์นั้นยังไงต่อมาก็คือว่าร่างกายของเราเนี่ยนะครับมันจะมีวงจรอันนี้ที่น่าสนใจคือในจิตใจของเราเนี่ยนะฮะเราจะบอกว่าพอใจไม่พอใจเนี่ยคือการตีความเหตุการณ์ใช่ไหมเมื่อกี้เราพูดแล้วเสร็จแล้วพอไปถึงสมองเราเนี่ยจะสร้างวิธีคิดขึ้นมาว่าจะคิดลบคิดบวกแล้วร่างกายเราก็จะทำตามเป็น reaction 3อย่างนี้รวมกันคือนิสัยของเรานี่เราไม่สามารถ control สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราได้แต่เราสามารถ control วิธีการตอบโต้ของเราได้ นะครับสิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือวันหนึ่งอ่ะเราคิดอะไรเยอะมาก 90% สิ่งที่เราคิดเป็นเรื่องลบและไม่ได้หมายความว่ามันจะจริงเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราคิดเรื่องวันหนึ่ง 5,000 เรื่องเราจะคิดแง่บวกเนี่ยแค่500เรื่องเท่านั้นเองนะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะครับพอคุณมีความคิดลบออกมาสิ่งที่ควรฝึกเป็นนิสัยนะคือแทนที่จะคิดลบนู่นนี่เนี่ยนะลองลงมือทำเลยดีกว่าดูที่เป็นไงนะครับหรือสมมุติว่าเรามีปัญหาใครเนี่ยนะเราก็อาจจะโหแทนที่จะคิดว่าเขานู่นไอ้นู่นมันไม่ดียังไงนี่มันเนี่ยลองเราลองคุยกันหน่อยไหมว่าเราจะสามารถหาทางออกเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างหลายครั้งเนี่ยเราไปตีความสิ่งที่เขาทำโอ้โหไปสักไกลเลยนะฮะแต่เรื่องจริงไม่มีอะไรเลยก็มีการตีความของมนุษย์หรือที่เราเรียกว่าการตัดสินไปก่อนที่จะไปหาข้อมูลเนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับเราก็สอนกันก็ยากมากเลยนะฮะข้อที่5นะครับฝึกคิดว่าชีวิตไม่ได้เป็นเส้นตรงอันนี้ผมไม่ได้เล่าข้อมาก่อนนั้นนี้ใช่ไหมผมเล่ากระโดดกระโดดไปแล้วกันนะฝึกคิดว่าชีวิตไม่ได้เป็นเส้นตรงแต่เป็นเส้นเกลียวนะครับมีขึ้นมีลงสลับกันไป นะฮะแปลว่าอะไรแปลว่าคือถ้าเรารู้สึกมันเป็นเส้นตรงแล้วเป็นขาขึ้นอย่างเดียวเนี่ยเวลาเราตกลงมาเราจะเศร้าแต่ถ้าเรารู้สึกรู้อยู่แล้วว่าชีวิตมันเป็นเกลียวคือมันจะขึ้นนะแต่ว่ามันจะมีตอนลงก่อนด้วยระหว่างทางเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า ไม่เป็นไรเวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะครับข้อต่อมาคือการฝึกนิสัยยอมรับตัวเองคนเราเนี่ยมักทำน้อยเกินไปวิจารณ์ตัวเองมากเกินไปเราควรทำกลับกันนะครับทำให้เยอะๆแปลว่าคุณสมมุติคุณมีเรื่องนี้นะฮะคุณต้องทำงานชิ้นนี้ คุณก็ตั้งใจทำมันให้เยอะแล้วเมื่อมันสุดทางละทำสำเร็จไม่สำเร็จนะฮะทำเต็มที่แล้วจะสำเร็จไม่สำเร็จสำเร็จ 50% อะไรเนี่ยก็ต้องบอกกับตัวเองว่าพอเถอะนะมันโอเคได้ละนะครับอย่าไปโทษตัวเองเลยแล้วก็ยอมรับผลของมันแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปทำเยอะวิจารณ์ให้น้อยใช้ได้กับตัวเราเองด้วยและกับคนอื่นด้วยนะครับนิสัยนี้เป็นนิสัยที่ดีมากต่อมาคือกล่าวขอโทษกล่าวขอบคุณนะครับแน่นอนอยู่แล้วธรรมดานะครับต่อไปก็อ่านหนังสือเพื่อสัมผัสกับชีวิตหลายๆรูปแบบนะครับหนังสือเนี่ยมันช่วยเนาะให้เราเนี่ยนะครับเข้าใจโลกที่ไม่เหมือนกับเราได้เนี่ยผมอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะฮะขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงชื่อว่า The Hive and the Honey สนุกอ่ะ นะฮะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าอ่านจบเรารู้สึกไงบ้างแต่ว่าเนี่ยเป็นหนังสือที่ติดกระเป๋าอยู่ตอนนี้เลยนะครับข้อที่2เรื่องเงินนิสัยเรื่องเงินของคนที่ประสบความสำเร็จหมวดที่2มีอะไรนะครับข้อที่1คือทิ้งอคติที่มีต่อเงินนะครับแล้วเปลี่ยนเป็นให้เกียรติเงิน คืออันเนี้ยคนสอนกันมาเยอะนะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าอะไรมัน evil อ่ะเหมือนแบบมันไม่ดีอ่ะคุณไม่มีทางได้มันอ่ะพูดง่ายๆคือหลายคนเนี่ยเงินก็อยากได้นะแต่ก็จะแบบ โอ้พว เงินนี่มันทำให้คนนิสัยแย่ลงอะไรพวกนี้นะหรือเงินเป็นตัวแทนของความโลภอะไรเงี้ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาเราทำอย่างนั้นนะสมองเรามันจะเขาใช้คำว่า subconsciously disregard the importance of money อันนี้ผมพูดภาษาอังกฤษเพราะผมพยายามแต่แปลภาษาไทยให้มันเป็นศัพท์สวยๆคือจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยจะลดความสำคัญของเรื่องเงินลงไม่ได้แปลว่าดีนะลดความสำคัญคือ เราไม่เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันขับเคลื่อนอะไรอยู่เบื้องหลังบ้างเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องพวกนี้ฉันไม่สนใจหรอกเป็นเรื่องของคนโลภมันมีคนคิดอย่างนี้เยอะนะฮะ ถามว่าตังค์อยากได้ไม่ได้แหละอยากได้แต่ว่าคือมีอคตินะฮะอันนี้เป็นลองสำรวจดูว่าเราเป็นคนอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ หนึ่งในสิ่งที่สำรวจได้ง่ายก็คือว่าเวลาเราเห็นคนที่เขาทำอะไรได้แล้วเขาได้เงินเยอะเรารู้สึกแบบ โหยนี่มันฟลุกอะไรเงี้ยป่ะนะอันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งนะฮะอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าให้สนใจกับปลายทางของเงินแปลว่า เวลาเราได้เงินก้อนหนึ่งมาอย่าคิดแค่ว่าเรารู้สึกว่า มันได้เงินเยอะดีจังเลยแต่ว่าให้สนใจว่าเสร็จแล้วเราจะไปใช้ทำอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา มองจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราไม่ได้อยากได้เงินขนาดนั้นนะเราอยากได้อิสรภาพ ให้เลือกระหว่างอิสรภาพกับเงินไม่ว่าจะเป็นเลเวลไหนผมก็เชื่อว่าอิสรภาพเป็นเรื่องที่สำคัญคำว่าอิสรภาพในที่นี้ก็คืออิสรภาพในการใช้ชีวิตอย่างที่คุณอยากได้ถ้าเกิดว่าความฝันหรือเป้าหมายคุณชัดเจนว่าคุณจะเอามาไปทำเพื่ออะไรเนี่ยนะฮะสมองอันซับซ้อนของเราเนี่ยมันจะค่อยๆช่วยหาวิธีคิดให้นิสัยอันหนึ่งที่ช่วยดึงดูดเข้ามาเนี่ยก็คือว่าคุณรู้สึกว่าเงินเนี่ยอันนี้ผมชอบนะข้อเนี่ยคุณรู้สึกว่าเงินเนี่ยนะครับเป็นคำขอบคุณ แปลว่าอะไรอันนี้มีสองเด้งเลยถ้าทำได้นะฮะ คือเงินคือคำขอบคุณคือว่านี่คือหนังสือขอบคุณจากคนที่สร้างคุณค่าให้ถ้าเกิดคุณรู้สึกแบบนี้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะครับคุณจะเปลี่ยนมุมมองเลยซึ่งเรื่องนี้ผมเชื่อมโยงกับเรื่องงานด้วยนะคือเราจะมีงานที่มีความสุขได้เนี่ยผมได้ข้อสรุปมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะเรื่องนี้นะครับหลายปีแล้วว่า จริงๆวิธีการวันไหนรู้สึกว่าโอ้ไม่อยากทำงานไม่อยากทำงานทำไมฉันต้องทำงานด้วยเนี่ยนะฮะหรือขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจให้นึกเสมอว่า งานเราเนี่ยมันสร้างคุณค่าให้กับใครบ้างไม่ได้พูดเล่นนะคืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนเราได้มากที่สุดละ นะครับมากกว่าความต้องการสิ่งของมากกว่าความอยากได้สำเร็จอีกเราสร้างคุณค่าให้ใครได้บ้าง นะฮะงานของทุกคนเนี่ยมันมีคุณค่าอยู่เสมอถ้าเราคิดในแง่มุมนั้นนะฮะแล้วทุกๆงานที่เราทำเนี่ยพอเราเห็นคุณค่าแล้วเรานึกถึงเรื่องนี้อยู่นะครับ ความไม่อยากทำนู่นนี่อะไรเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเงินจริงๆคือหนังสือขอบคุณจากคนที่เราสร้างคุณค่าให้ข้อต่อมาก็เป็นเรื่องของการนำเงินไปเก็บไว้ในที่ที่เหมาะสมนะครับเช่นเงินที่ธนาคารนะครับควรจะเอาออกมายากๆหน่อยในบางบัญชีอะไรเงี้ยนะคืออันนี้คือการบริหารจัดการเงินซึ่งเราก็พอมีรู้เทคนิคแล้วเช่นบัญชีที่คุณอยากจะเก็บเงินเนี่ยนะครับหรือว่าเช่นซื้อกองทุนหรืออะไรเงี้ยก็ให้มันตัดไปเลยแล้วก็ให้เขาจัดการซื้อไปทุกเดือนตอนก่อนที่คุณจะเห็นเงินอะไรเงี้ยนะครับอย่าแบบเอาเงินทั้งหมดมาเอามาก่อนแล้วก็ใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนจะเก็บเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดขึ้นหรอกนะครับอีกอันนึงที่ผมชอบก็คือใช้เงินเพื่อเปิดสังคมให้กว้างขึ้นมันอาจจะเป็น ลักษณะของการที่เราลงทุนทำอะไรบางอย่าง เพื่อสร้าง network หลายๆ network เวลาเราพูดว่ามันไม่เสียเงินเนี่ยคือโอเคเขาไม่ได้ต้องจ่ายเงินเพื่อที่จะเข้าไปจอยแต่ว่าคุณจะต้องเสียอะไรบางอย่าง ซึ่งมันสามารถตีความมาเป็นรูปแบบของเงินได้นะครับเช่นเวลาเนี่ยเป็นต้นนะซึ่งอันนี้ผมคิดว่าก็ทำให้สังคมเรากว้างขึ้นได้ ถ้าเราใช้มันอย่างถูกวิธีนะครับต่อมาคือบันทึกเส้นทางการของเงินอย่างละเอียดแน่นอนการทำบัญชีเป็นเรื่องสำคัญนะฮะการทำบัญชีของบริษัทสำคัญฉันใดนะฮะการทำบัญชีส่วนบุคคลก็สำคัญแบบนั้นแหละนะครับถามว่าบริษัทไม่มีบัญชีแล้วมันตอบไม่ได้ถูกไหมคือสำคัญมากถูกไหมฮะเพราะว่าเราวัดผลทุกอย่างใน base on เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยของส่วนตัวก็เหมือนกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของบัตรเครดิตนะฮะนิสัยการใช้บัตรเครดิตเนี่ยสำคัญมาก ทุกท่านน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าดอกเบี้ยบัตรเครดิตผมเคยทำตอนหนึ่งเรื่องเนี้ยดอกเบี้ยบัตรเครดิตเนี่ยมันโหดมากนะครับเอาที่ผมจำได้สมมตินะครับ สมมติว่าบัตรเครดิตคุณมีเครดิต 45 วันถูกไหมสมมุติว่าคุณ เริ่มต้นวันที่ 1 เดือนตุลา มันก็จะเท่าไหร่ก็ดิว15 พฤศจิกานะครับ สมมุติว่าคุณจ่ายเงินช้าไป 5 วัน สมมติลืมสมมติจ่ายมันช้าไป 5 วันหรือ10 วันก็ได้นะครับลืมจ่ายนะฮะเขาจะคิดดอกเบี้ยคุณเนี่ยตั้งแต่ไม่ใช่วันที่ 15 พฤศจิกายนนะเขาจะคิดดอกเบี้ยคุณตั้งแต่วันที่ 1 ตุลา เพราะเขาถือว่าการให้เครดิต 45 วันเนี่ยถ้าคุณจ่ายตรงเขา waive ค่าดอกเบี้ยให้ แต่ถ้าคุณจ่ายไม่ตรงเนี่ยเขามีสิทธิ์คิดย้อนไปตั้งแต่ต้นงวด ผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนหรือยังนะฮะแต่ว่าผมจำได้ว่าอันเนี้ยเป็นวิธีการอันหนึ่งนะครับถ้าบริษัทบัตรเครดิต ลูกค้าทุกคนจ่ายเงินต้นตรงงวดหมดนะฮะบริษัทบัตรเครดิตจะไม่กำไร อาจจะน่าจะขาดทุนด้วย เพราะว่า operating cost เขามันเยอะกว่าค่าที่เขาชาร์จบัตรเครดิต สิ่งที่ทำให้เขาได้กำไร ก็คือนี่แหละฮะคนที่จ่ายช้า คนที่จ่ายขั้นต่ำคนสารพัดทั้งหมดที่ไม่ได้จ่ายเงินเต็มนะฮะเพราะฉะนั้นการใช้บัตรเครดิตที่ดีเนี่ยมันคือการที่คุณมีเงินพร้อมจะจ่ายอยู่แล้ว หรือผ่อน 0% ก็พอได้นะครับแต่ระวังนะผ่อน 0% เนี่ยนะครับห้ามพลาดเลยนะคือบางทีเวลาเราผ่อน 0% เนี่ยความอันตรายเรื่องหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือพอเราเห็นยอดบิลลองนึกดูสมมติผ่อนเดือนแรกอุ้ยเดือนนี้ใช้บัตรเครดิตน้อยอ่ะแต่ลืมไปว่ามีอีก10 เดือนนะจิตใต้สำนึกเรามันก็แบบอ้าวใช้บัตรเครดิตน้อยใช่ไหมงั้นเราเพิ่มการใช้ดีกว่านะ แล้วคุณก็ไปผ่อน 0% อีกของอีกหลาย ๆ อย่างเนี่ยแบบนี้จะอ้วกได้นะครับข้อต่อมาคือนิสัยเรื่องโชค อันนี้ผมชอบผมอ่านที่เขาจั่วหัวเลยบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องอิจฉาคนที่มีโชคดีดวงดีหรือมีวาสนาเลย โชคเป็นสิ่งที่เราหามาได้ด้วยตัวเอง ซึ่งหากเราผูกมิตรกับโชคก็จะได้อารมณ์ดีทุกเมื่อและก้าวเดินด้วยความมั่นใจนะครับนิสัยที่1นะครับตื่นนอนรับแสงแดดยามเช้า และเปิดหน้าต่างหลังตื่นนอนเสมอนะครับอันนี้มันก็ตรงกับหนังสือสุขภาพหลาย ๆ เล่มใช่ไหมที่อยากให้คุณใช้เวลาตอนเช้าเนี่ยในการไปรับแดดนะครับการรับแดดเนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างก็คือมันช่วยให้เราอะร่างกายเรารู้ว่าอ๋อนี่ได้เวลาตื่นมันช่วยให้ร่างกายเราสดชื่นแล้วจริงๆเนี่ยนะครับมันช่วยให้เหมือนแบบเหมือนคุณไม่หนืดอะผมจะไม่รู้จักอธิบายไงดีเวลาวันที่ตื่นมาปุ๊บลอกไปโดนแดดเลยเนี่ยคุณจะรู้สึกเหมือนแบบเหมือนสดชื่นนะฮะเหมือนได้แบบเหมือนร่างกายมันรู้ว่าตอนนี้สตาร์ทละทุกอย่างต้องรีบตื่นเพราะฉะนั้นคุณจะไม่โอเอแบบไม่นอนม้วนไปม้วนมาอยู่บนเตียงอะไรเงี้ยไม่กลิ้งไปกลิ้งมานะครับข้อต่อมาคือเคลียร์ใจด้วย3สอนะครับคล้ายๆ5สอนะฮะ3สอก็คือสะสางสะดวกสะอาด นะฮะก็คือว่าห้องรกทำให้คนไม่มีความสุขอันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นคุณต้องเคลียร์ห้องให้สะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบอยู่เสมอโต๊ะทำงานก็เช่นเดียวกันนะครับข้อที่3ครับทบทวนความฝันของคุณทุกวันนะฮะอันนี้ไปเขียนใน journal เนี่ยดีมากเลยนะฮะใครที่มี planner ของเราอยู่เนาะอาจจะไม่ต้องแบบ เขียนซ้ำเดิมทุกวันก็ได้แต่ว่าบางทีผมเขียนเป็นรหัสยกตัวอย่างนะครับเช่นสมมติว่าเราตอนนี้เราลดน้ำหนักอยู่ใช่ไหมเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักก็เขียนไปสมมติว่าคุณมีเป้าอย่างอื่นที่มันเป็นเรื่องงานอย่างเงี้ยนะฮะเอาเดือนนี้ได้ยอดขายตามเป้ายังนะครับวันนี้ขายมาได้เท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยผมเรียกมันว่า mini dashboard นะฮะมันจะเป็นสั้นๆเล็กๆอยู่ใน planner เนี่ยนะครับมันทำให้เราเนี่ยเห็นว่าวันนี้อะไรเป็นสิ่งที่จะผลักดันเราไปข้างหน้า หรือเป้าหมายของเราคืออะไรข้อต่อมานะครับบอกว่าวันหนึ่งเราเห็นหน้าจอล็อกมือถือเนี่ยไม่ต่ำกว่า200ครั้ง เพราะฉะนั้นเปลี่ยนหน้าจอที่สื่อถึงเป้าหมายของตัวเองน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะสมมุติว่าคุณแบบอ่ะเมื่อกลับมาที่เดิมลดน้ำหนักอยู่คุณอยากหุ่นแบบไหนนะฮะเราก็อาจจะเอาข้อเตือนใจหรือว่าคุณอยากจะเหมือนคุณนี่แหละเมื่อ10ปีที่แล้วนะฮะนี่ก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งนี่คือสิ่งที่ผมพยายามทำอยู่เหมือนกันเราก็เอารูปเราตอน10ปีที่แล้วอะไปแปะไว้เราจะได้เป็นการกระตุ้นตัวเองนะครับถ้ามีคนถาม ก็ไม่เป็นไรก็อธิบายได้นะฮะบางคนอาจจะแบบเออเอารูปตัวเองตอนเด็กๆไปมันตลกป่ะนะผมว่าไม่ตลกหรอกนะคือทุก คนอื่นมันตลกช่างมันไม่ต้องสนใจ ข้อต่อมานะครับเดินเท้าเปล่าบนสนามหญ้า นะครับหรือพื้นดินก็ได้โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเราใส่รองเท้านะบนพื้นคอนกรีตนะครับยิ่งอยู่ในเมืองใหญ่เนี่ยเท้าเราเนี่ยแทบไม่เคยสัมผัสพื้นดินโดยตรงเลยการเดินเท้าเปล่าบนพื้นดินเนี่ยนะครับมันช่วยให้เราอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้นอาจจะเดินที่บ้านก็ได้แต่ที่บ้านมีก็เป็นอะไรกับสวนสาธารณะอะไรแบบนี้นะฮะอันนี้มันเหมือนให้เราแบบสัมผัสธรรมชาติมากขึ้นนะฮะข้อต่อมาอันนี้ผมทำบ่อยเลยส่งการ์ดเขียนด้วยลายมือยุคนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นยุคแห่งดิจิตอลใช่ไหมทุกอย่างเนี่ยก็ต้องเป็น format ดิจิตอลหมด แต่คุณเชื่อไหมว่าทุกครั้งที่ผมได้การ์ดที่แบบผมไม่เคยทิ้งเลยนะครับการ์ดจากคนที่เขียนมาด้วยมือนะครับผมชอบมากเลยผมรู้สึกว่าเขาตั้งใจผมรู้สึกยังไงผมก็พยายามจะทำแบบนั้นต่อไปนะก็เขียนเยอะนะครับอีกอันนึงนะครับพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่รู้สึกดีนะครับเป็นยังไง คือเขาบอกว่าอย่างนี้ครับคนเราเนี่ยมันจะมีที่ที่เราชอบไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยชอบทำงานที่คาเฟ่บางคนชอบทำงานที่สวนสาธารณะบางคนชอบ ไม่รู้อะนะฮะบางคนอาจจะชอบทำงานใน co-working space นะครับ เวลาคุณอยู่ในที่ที่คุณ รู้สึกว่าคุณสบายใจนะฮะ คุณภาพของงานมันจะดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยคำว่าสถานที่เกี่ยวข้องกับผลงานไหมเนี่ยเกี่ยวนะฮะเกี่ยวมากๆเลยนะครับถ้าเกิดไปศึกษาประวัตินักเขียนนะฮะคนดังๆทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีที่บางที่ที่เขาเขียนได้ดีกว่าที่อื่นนะครับบทที่4คือนิสัยของความสัมพันธ์ที่ทำให้คนประสบความสำเร็จนะครับข้อแรกเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องของการทักคนอื่นก่อนนะครับทักทายฝ่ายหนึ่งด้วยใจที่เปิดกว้างอยากจะมี conversation ดีๆนะครับข้อต่อมาคือสร้างพื้นที่สำหรับอีกฝ่ายหนึ่งคำว่าสร้างพื้นที่สำหรับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเราไม่ให้ใครรู้สึก left out อะนะฮะมันจะมีบางคนที่เหมือนแบบอุ้ยตรงนี้แบบของแก๊งฉันจะไม่ให้ใครยุ่งหรอกเนี่ยแบบเนี้ยมันตอนเด็กๆก็อาจจะพอไหวแต่ว่าพอโตขึ้นนะฮะการที่เรารู้สึกว่าเรา welcome ผู้คนที่แตกต่างกับเรา หรืออาจจะไม่ใช่คนที่เราสนิทเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์มาก ข้อต่อมาคือฟัง 80% พูด 20% เทคนิคนี้สำคัญจริงๆ เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้างดีขึ้นนะครับ เวลาเราอยากจะตั้งใจฟังเราตอบสนองกับสิ่งที่เขาพูดเป็นระยะระยะทำให้เขารู้สึกว่า เราตั้งใจฟังอยู่เช่นเราแบบอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นี่สินะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอีกอันหนึ่งที่ง่ายมากนะครับแล้วถ้าใครฝึกทำมันจะพบประโยชน์อย่างมโหฬารเลยคือการทวนคำพูดของอีกฝ่ายหนึ่งเวลาอีกฝ่ายหนึ่งพูดกลับมานะครับอันนี้เป็นหลักการของนักจิตบำบัดเลยนะเขาเคยสอนผมบอกว่าสมมติอีกฝ่ายหนึ่งพูดอะไรกลับมาคุณ พูดสิ่งที่เขาพูดนั่นแหละแต่ว่าอาจจะเป็นคำพูดของคุณนะฮะสรุปสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยมันเป็นการแสดงออกที่ชัดเจนเลยว่าคุณกำลังฟังเขาอยู่ไม่งั้นคุณจะพูดกลับไปไม่ได้ข้อต่อมาคือไม่ต้องพยายามทำให้ตัวเองดูดีเรื่องนี้เป็น personal branding 101 เลยนะถ้าคุณอยากให้คนอื่นชอบคุณนะครับเวลาคุณเล่าเรื่องตัวเองต้องเล่าเรื่องที่ผิดพลาดด้วยไม่มีใครชอบมนุษย์ที่ perfect พูดจริงลึกๆมันไม่มันเพราะหนึ่งคือมันไม่มีใคร perfect จริงสองเราไม่ชอบอะเราไม่ชอบฟังคนโม้ฉันเก่งงุ้นงี้ทุกอย่างโอ้ฉันทำได้หมดเลยอะไรเงี้ยเราชอบมนุษย์จริงๆที่ผิดพลาดบ้างนะครับมีวันหลุดบ้างเดี๋ยวก็ทำให้นั่นเจ๊งบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางวันก็สำเร็จบางวันก็เจ๊งเฮ้ยเรื่องแบบนี้มีเสน่ห์มากกว่าคนที่ยอมเปิดเผยจุดอ่อนของตัวเองให้อีกฝั่งหนึ่งเห็นนะฮะก็จะเป็นคนที่เข้าถึงใจคนได้มากกว่าละกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณเคยได้ยินคำว่า six degrees of separation ใช่ไหมหลักคิดของมันก็คือว่าเรากับใครก็ตามบนโลกใบนี้เช่นผมกับประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยเราสามารถรู้จักกันผ่านคนไม่เกิน6คนคือคุณจิ้มใครมาก็ได้นะฮะมันน่าสนใจดีเพราะว่าแปลว่าคนที่เราอยากจะคุยด้วยเนี่ยมันอยู่ไม่ไกล เพียงแต่เราจะต้องหาเส้นทางการเชื่อมโยงให้ได้สมมุติเราอยากจะคุยกับอาจารย์เฉลิมชัยสมมตินะเราจะแบบโอ้โหมันจะไปหาจากไหนวะแต่จริงๆอะเรื่องนี้ถ้าคุณให้เวลากับมันนิดหนึ่งคุณจะพบว่าเอ้ยมันมีทางเพราะเนี่ยให้นึกถึงเรื่องนี้ไว้เสมอ six degrees of separation ใช้เรื่องนี้ให้เป็นประโยชน์ข้อต่อมาคืออ่อนโยนกับผู้คนแต่จริงจังกับเงื่อนไขตกลงแปลว่าอะไรแปลว่า ตอนพูดคุยกันเนี่ยนะครับมีความอ่อนโยนมีความเห็นอกเห็นใจแต่เมื่อไหร่ตกลงกันแล้วนะครับเราต้องรับมือกับเงื่อนไขและข้อตกลงอย่างจริงจังและมีเหตุผลคือข้อตกลงชัดเจนแม้ว่าจะเป็นเพื่อนกันแม้ว่าจะอะไรก็ตามจะไม่มีการแบบไปทำอะไรข้อตกลงมันบิดพลิ้วไปนะครับข้อต่อมาคือการตั้งสโลแกนให้ตัวเองสมมุติว่าเราบอกว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะครับคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย มันดูเขินๆนะเราจะมาตั้งสโลแกนตัวเองนะเขาบอกว่าการตั้งสโลแกนให้ตัวเองเนี่ยถ้าตอนแรกคุณเขินคุณอาจจะไม่ต้องบอกใครก็ได้นะฮะแต่มันจะเป็นสิ่งที่จิตใต้สำนึกคุณจะบอกคุณเสมอว่าฉันเป็นนักสื่อสารสมมตินะฉันก็ต้องเหมือนกับให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ตลอดเวลานะครับและในที่สุดมันก็จะกลายเป็นความสามารถที่คุณทำได้ดีมากจริงๆหรือว่าดีขึ้นจากตอนแรก นะครับข้อต่อมานะฮะคือการพูดตรงๆในเวลาที่สนทนาคนอื่นนะครับแต่สุภาพนะครับการว่าตรงๆในที่นี้ก็คือว่าสิ่งที่คุณต้องการจะบอกต้องบอกไปให้หมดอย่าไปคิดว่าเขาจะคิดเองออกหลายคนบอกว่าเขาที่ไม่ได้พูดเพราะว่าแบบ เกรงใจไม่กล้าพูดก็คงรู้เองมั้งบางคนไม่รู้ครับแล้วส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยอ่ะผมบอกเลยนะฮะมีอะไรพูดกันตรงๆนะครับ ข้อต่อมาคือนิสัยตอนเช้าของคนที่ประสบความสำเร็จอันแรกเลยเนี่ยจงพิถีพิถันกับเวลาเช้านะฮะอันนี้ผมเห็นด้วยมากๆต้องใช้เวลาเช้าอย่างคุ้มค่าไม่คุ้มที่สุดคือการถ่ายมือถืออันนี้บอกก่อนคุ้มที่สุดคือได้เขียนได้อ่านได้ออกกำลังกายสำหรับผมนะฮะนี่คือเบสิกนะฮะได้เขียนได้อ่านได้ออกกำลังกายได้ลองอะไรใหม่ๆอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมก็นั่งเล่น AI ที่ชื่อ Synthesia ที่เป็น AI ทำคอนเทนต์นะฮะก็ในที่สุดก็ยอมจ่ายตังค์ไปจนได้นะฮะแพงๆแต่ว่าเอาละมันน่าจะมันดีนะฮะสำหรับสายคอนเทนต์อย่างผมเนี่ยก็คงต้องลองแหละนะครับเพลิดเพลินกับยามเช้าด้วยประสาทสัมผัสทั้ง5เช่นมองเห็นคือตื่นนอนพร้อมแสงแดดยามเช้าเป็นการปรับนาฬิกาชีวิตให้นอนเร็วตื่นเช้าแล้วก็ลืมตาเพื่อรับแสงแดดเรื่องนี้ดีนะครับได้ยินฟังเพลงนะครับตอนเช้าเหมาะที่สุดคือเพลงสำหรับผ่อนคลายนะครับพวกเพลงธรรมชาติอย่างเพลงที่มีนกหรือเพลงที่มีเสียงน้ำไหลการได้กลิ่นกระตุ้นสมองด้วยผ้าเช็ดหน้าผ้าพันคอหรือว่าผ้าเช็ดตัวที่หยดน้ำมันหอมระเหยไว้อันนี้ก็เป็นแนะนำนะครับการสัมผัสนะครับอาบน้ำเย็นก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบไหมนะฮะการอาบน้ำเย็นตอนเช้าทำให้คุณตื่นร่างกายตื่นนะครับแล้วก็อาหารถ้าคุณทานอาหารเช้านะฮะก็กินแบบตั้งใจกินอะเดี๋ยวนี้ conscious คือการมีสติตอนกินเนี่ยนะฮะผมคิดว่าสำคัญเพราะว่าอาหารเนี่ยยิ่งเราดูงานวิจัยเยอะขึ้นเท่าไหร่เนี่ยคุณจะพบว่าอาหารเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลแค่คุณอ้วนผอมอะไรอย่างงี้นะมันส่งผลต่อสภาพจิตใจความคิดไปจนถึงกระทั่งว่าการกินอาหารที่ไม่ดีเนี่ยมันทำให้คุณเป็นซึมเศร้าได้เลยนะอย่างนั้นนะฮะใช้เวลา3นาทีในการเผชิญหน้ากับเป้าหมายชีวิตของตัวเองด้วยการจดบันทึกถ้าคุณใช้เวลา3นาทีต่อวันเนี่ยนะครับปีหนึ่งคุณจะใช้เวลา18ชั่วโมงซึ่งไม่น้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับดูสมุดของคุณนะครับวางแผนอย่างเป็นรูปธรรมว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างแล้วก็จดบันทึกมันลงไปซึ่งอันเนี้ยมันจะช่วยคุณเนี่ยคือมันเป็นการเตือนสติของเราข้อต่อมาคือค่อยๆขยับร่างกายให้ตื่นตัวนะครับเริ่มต้นเนี่ยเขาบอกว่าตื่นนอนปุ๊บนะฮะลองทำแบบนี้ดูอันนี้ผมไม่เคยลองเหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองกำมือเบาๆ3ครั้งกำมือแรงเล็กน้อย3ครั้งแล้วกำมือแรงๆเลยเนี่ย3ครั้งแล้วลุกขึ้นมาเนี่ยนะครับนั่งสมาธิบนเตียงเอาสัก10วิก่อนนะฮะเพื่อเป็นการเหมือนตั้งสติก่อนนะครับแล้วก็ลุกจากเตียงเลยนะครับเปิดหน้าต่างนะครับพูดเป้าหมายกับตัวเองว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะฮะล้างหน้าแปรงฟันหยอดตาแล้วก็ว่าไปชั่งน้ำหนักนะครับแล้วก็เริ่มสู่กระบวนการยืดเหยียดร่างกายข้อต่อมาคือมองท้องฟ้าตอนเช้าออกจากบ้านใครเคยมองท้องฟ้าบ้างไหมนะฮะถ้าอันนี้นอกเรื่องถ้าใครเคยมองท้องฟ้าจะรู้ว่าท้องฟ้าที่กรุงเทพเนี่ยสีมันม่นๆนะเทียบกับท้องฟ้าที่อื่นนะฮะเป็นเพราะฝุ่น PM ป่ะไม่รู้แต่ว่านั่นแหละต่อให้มันหม่นเราก็จะมองมันอยู่ดี เขาบอกว่าการมองท้องฟ้าในตอนเช้านิดหนึ่งประมาณสัก5วินะครับวันนี้ลองจากบ้านลองมองดูเนี่ยนะฮะแล้วให้นึกกับตัวเองว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีมันเป็นการเสริมพลังบวกได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ มี skinship กับชีวิตอื่นนะครับการมี skinship หรือว่าการกอดอะไรแบบนี้กับสิ่งมีชีวิตอื่นเช่นคนก็ได้หรือว่าหมาแมวพวกนี้เนี่ยนะฮะจะทำให้ร่างกายหลั่งสารที่เรียกว่าออกซิทอกซินมันมีการพิสูจน์มาแล้วว่ามันช่วยทำให้แบบ balance เรื่องฮอร์โมนความสุขดีขึ้นนะครับข้อต่อมาคือไม่เปิดโทรทัศน์หรือไม่เล่นโทรศัพท์ในยามเช้าแม้จะฟังดูยากนิดหนึ่งข้อ2เนี่ยนะครับโทรทัศน์คงไม่ค่อยมีคนเปิดมากอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าไม่เล่นโทรศัพท์เนี่ยนะฮะช่วยได้มากทีเดียวกลุ่มต่อมาเป็นนิสัยเขียนไดอารี่ตอนเช้าไดอารี่ตอนเช้ากับไดอารี่ตอนกลางคืนเนี่ยนะฮะแตกต่างกันไดอารี่ในตอนกลางคืนเนี่ยนะครับอาจจะมีแง่ลบนะครับแล้วเราเขียนตอนที่เราค่อนข้างเหนื่อยแต่ว่าเขียนก็ดีนะผมชอบนะครับมีอารมณ์เยอะหน่อยแล้วก็อาจจะมีความผิดพลาดนู่นนี่แต่ไดอารี่ตอนเช้าเนี่ยมันจะเป็นส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องแง่บวกนะฮะมีเหตุผลกับอารมณ์ที่ค่อนข้างสมดุลนะครับโยนความผิดพลาดทิ้งไปแล้วเขียนด้วยอารมณ์แจ่มใสนะครับตอนเช้าเป็นเวลาที่มหัศจรรย์มากๆในการเขียนไดอารี่แต่ว่าจะเขียนตอนเช้าหรือตอนกลางคืนเนี่ยความคิดเห็นผมก็คือนะฮะได้หมดขอให้เขียนเถอะนะฮะขอให้เขียนเถอะเรื่องหนึ่งนะครับคือสิ่งที่เราเขียนในไดอารี่เนี่ยนะฮะวิธีการเขียนเนี่ยหลายคนมักจะนึกว่ามันต้องเขียนอย่างเดียวคือต้องใช้ตัวอักษรอย่างเดียวแต่แท้จริงแล้วคำว่าเขียนในที่นี้เนี่ยเรารวมถึงการวาดรูปด้วยการอะไรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆครั้งการบันทึกเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับใช้วิธีการวาดแบบ basic เช่นวาดเป็นตารางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราเข้าใจง่ายกว่านะหลังจากนั้นเนี่ยอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าคุณใช้พวก tools ในการบริหารจัดการ เช่น Notion หรืออะไรพวกนี้นะครับเวลานี้ก็เป็นเวลาที่ดีนะในการที่จะจัดการเรื่องพวกนี้เช่นดูซิว่าวันนี้เรามีงานอะไรบ้างลาก ไฟล์เฟยนู่นมาแปะอะไรก็ว่ากันไปข้อต่อมาเป็นนิสัยตอนกลางคืนละนิสัยตอนกลางคืนของคนที่ประสบความสำเร็จเปลี่ยนโหมดจากเวลากลางคืนที่เป็นเวลาของคนอื่นถ้าเราเคยใช้อย่างนั้นอยู่เป็นเวลาของตัวเองทำอะไรกลางคืนดีบ้างนะครับ1จัดบ้านเพราะว่าตอนเช้าไม่ค่อยมีเวลา2คือสร้างพื้นที่ผ่อนคลายนะเป็นพื้นที่ที่เราชอบนั่งชอบอยู่ชอบอะไรก็แล้วแต่3ใช้ไฟสีส้มอันนี้ทำให้เราหลับง่ายขึ้นงดอาหารหลัง2 ทุ่มมีพื้นที่ส่วนตัวโดยเฉพาะพื้นที่ส่วนตัวในการอ่านหนังสือเช่นอาจจะเป็นเก้าอี้ตัวโปรดหรืออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาเข้าบ้านแล้วเนี่ยนะฮะอย่าลืมเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะว่ามันจะช่วยเราผ่อนคลายมากขึ้นชุดที่เราใส่ไปทำงานมันไม่ค่อยเป็นชุดที่สบายเท่าไหร่ข้อต่อมาคือใช้เวลาเยียวยาตัวเองอย่างเต็มที่ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยอันนึงเลยที่เรารู้นะว่าเขาทำเยอะนะก็คือการแช่น้ำอุ่นใช่ไหมครับ ซึ่งเอาจริงๆถ้าเกิดคุณแช่ได้เนี่ยนะฮะก็ดีนะจริงๆมันช่วยเยอะนะการแช่น้ำอุ่นเนี่ยช่วยเยอะอย่างน้อยเสาร์อาทิตย์ก็แล้วกันนะครับถ้ามีเวลานะก็ไปแช่น้ำอุ่นบ้างก็ดีนะครับทำสมาธินะครับกลิ่นของลาเวนเดอร์ช่วยคุณหลับสบายมากขึ้น นะครับหนังสือและอีกนิดนึงก็คือการยืดเหยียดช่วยมากๆนอนอย่างมีคุณภาพเป็นยังไงเขาบอกว่าให้มี ritual การนอนอย่ากระโดดเข้าไปบนที่นอนเลยนะครับให้มี ritual การนอนนะฮะเช่นจัดต้นไม้ก็ได้แล้วก็เตรียมของสำหรับพรุ่งนี้ให้วางไว้ในที่หน้าห้องอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็นั่งสมาธินิดนึงแล้วก็บอกราตรีสวัสดิ์ กับตัวเองแบบนี้นะฮะเพื่อให้รู้ว่าตอนนี้จบแล้วนะครับแล้วก็ เข้านอน สภาพแวดล้อมของการนอนก็สำคัญ ถ้าคุณอยู่ในเมืองหนาว มีเครื่องปรับความชื้นจะช่วยนอนได้ง่ายขึ้นมันจมูกมันจะไม่แห้งนะแต่เมืองไทยไม่ต้องก็ได้นะฮะปิดม่านให้สนิทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณชอบนะ เปิดเพลงนะครับเวลาในการนอนที่ดีที่สุดคือ4ทุ่มถึงเที่ยงคืนเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเซลล์จะซ่อมตัวเองอะไรเงี้ยนะ growth hormone อะไรก็ตามนะครับถ้าเราเข้านอนตอน4ทุ่มเนี่ยนะฮะการตื่นตีห้าเป็นเรื่องสบายมาก การเข้านอน4ทุ่มตื่นตีห้ากับการเข้านอนตีสองตื่น9โมง7ชั่วโมงเหมือนกันใช่ไหมคุณภาพการนอนต่างกันลิบลับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคติอันนึงที่สำคัญก็คือว่าวันนี้งานไม่ต้องเสร็จหรอกนอนก่อนนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน อีกอันนึงคือวางสมุดบันทึกไว้ข้างเตียง มันจะมีบางคนที่ตื่นมากลางดึกแล้วดันนึกอะไรขึ้นมาได้ เคยเป็นไหมฮะ ซึ่งมันจะแบบค่อนข้างปั่นป่วนทีเดียวถ้าเกิดคุณลุกขึ้นมาแล้วเปิดคอมนะเพราะคราวนี้ยาวแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นมีสมุดไว้แล้วจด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 นะครับคุณจะแบบกลับไปนอนได้อย่างสบายใจมากขึ้นนะครับข้อต่อมาคือเตรียมของสำหรับพรุ่งนี้นะครับไว้ให้วันนี้เลยนะครับบทที่8เนี่ยเป็นเรื่องของความคิดนะครับความคิดที่ทำให้คนประสบความสำเร็จอันแรกเขาบอกว่าใช้ชีวิตแบบเพลิดเพลินและทดลอง ทุกสิ่งทุกอย่างเห็นให้มันเหมือนกับเป็นเรื่องสนุกซึ่งผมเห็นด้วยนะเวลาเราคิดว่ามันเป็นการทดลองเราจะไม่เครียดมากข้อต่อมาคือใช้การสนุกเป็นการตัดสินใจเวลาเรารู้สึกว่าความถูกต้องมันคลุมเครือฮะเราก็แบบมันไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงเนี่ยถ้าเราไม่แน่ใจเนี่ยนะเราลองเปลี่ยนมาเป็นความสนุกดูทั้งนี้ก็เราก็รู้ขอบเขตนะว่าควรทำ หรือไม่ควรทำอะไรนะครับเลิกใช้คำพูดติดปากที่บอกว่าไม่มีเวลาอย่างที่บอกมาเสมอว่าถ้าเราคิดว่าเราไม่มีเวลาเนาะ มันจะกลายเป็นว่าเราไม่มีเวลาทำสิ่งที่สำคัญซึ่งจริงๆอ่ะเรามีเวลาเสมอในการทำสิ่งที่สำคัญสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการเตรียมการหรือจัดการนั่นเอง นะครับให้เวลากับสิ่งที่ไม่เร่งด่วนแต่สำคัญอันนี้มาจาก Eisenhower Matrix นะครับสิ่งที่ไม่เร่งด่วนแต่สำคัญคือสิ่งที่ทำแล้วจะมีผลดีต่ออนาคตระยะยาวของเราแต่อาจไม่ต้องทำวันนี้ก็ได้เช่นไม่ต้องออกกำลังกายวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่คุณรู้แหละว่ามัน พอมันสะสมไปนานๆการไม่ออกกำลังกายของคุณนานๆเนี่ยมันก็จะสร้างผลเสียได้มากนะครับข้อต่อมาคือให้ความสำคัญกับลางสังหรณ์ถ้าไม่ไหวอย่าฝืน ถ้าเรารู้สึกว่ามีคนมาชวนไปทำนู่นทำนี่ลงทุนเนาะแต่แบบมันดูแหม่งๆให้ระวังมันอาจจะแหม่งๆจริงต่อมาคือลองเขียนกราฟชีวิตดูนะฮะคุณจะพบว่าชีวิตคุณอ่ะมันขึ้นขึ้นลงลงตลอดนะครับแล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ยแล้วคุณก็จะพบว่าเอ๊ะ บางทีเนี่ยด้วยเหตุการณ์อะไรบางอย่าง นะฮะมันจะทำให้ชีวิตเราลงเหวตลอดก็พยายามหลีกเลี่ยงเหตุการณ์แบบนั้นนะครับสุดท้ายนะครับนิสัยเรื่องงานของคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆมันมีอีกแต่ว่าเอาแค่นี้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไว้ตอนนี้นะฮะเปลี่ยนงานเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจคือถ้าเราคิดว่างานท่านต้องทำเรื่องนี้ อย่างที่บอกนะฮะมันคือถ้าเราคิดว่าเราต้องทำเพราะว่าถูกบังคับหรือสถานการณ์บังคับงานมันออกมาไม่ดีเราก็เบื่อถ้าเราคิดว่าเราสร้างคุณค่ากับผู้อื่นอยู่อันนี้คือความมุ่งมั่นตั้งใจข้อต่อมาคือความมั่นใจโดยไม่ต้องมีสาเหตุแปลว่าอะไร มั่นใจอ่ะปีนี้โต 30% โต 50% นะครับ ยังหาแผนมารองรับไม่ได้แต่เรามั่นใจนะแต่เดี๋ยวเราจะหาแผนมาตามทีหลังนะครับอันนี้ช่วยเหมือนกับสร้างแบบจิตวิทยาเชิงบวกนะครับใช้เวลาช่วงเช้าเนี่ยในการทำงานที่มันยากๆเช่นการเจรจาต่อรอง การ ขอโทษลูกค้าสมมุติว่าทำอะไรผิดนะครับการวางแผนเรื่องที่ซับซ้อนนะอันนี้ใช้เวลาช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายทำอะไรช่วงบ่ายเนี่ยนะครับเช็คอีเมลนู่นนี่ต่างๆนาไปทำช่วงบ่ายได้ต่อมาคือเลือกใช้อุปกรณ์ทำงานที่มีคุณภาพนะครับการที่เราใช้อุปกรณ์ทำงานที่มีคุณภาพปากกาที่ดีสมุดที่ดีอะไรที่ดีเนี่ยนะครับนอกจากมันจะทำให้เรามีประสิทธิภาพมากขึ้นเราด้วยเนี่ยนะฮะอีกสิ่งหนึ่งคือมันเหมือนแบบ มันคืออุปกรณ์ในการทำมาหากินของคุณนะครับเปรียบเทียบกับนักรบมันคือดาบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับสร้างความรู้สึกที่ดีในการทำงานอันนี้ก็คือ9ข้ออันที่10เนี่ยมันเป็นเรื่องของการ เรียนกับการจดบันทึกนะครับผมว่าการจดบันทึกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ สั้นๆการเชื่อมโยงสิ่งที่เราบันทึกอยู่ให้เป็นระบบ เป็นเรื่องที่สำคัญแต่คุณต้องมีต้นทุนหรือว่าต้องมีวัตถุดิบพอสมควรนะครับ แบ่งการบันทึกออกเป็น3ประเภทคือบันทึกความจำบันทึกไอเดียบันทึกเป้าหมายนะครับซึ่งไม่เหมือนกัน3อย่างนี้นะครับบันทึกไอเดียเป็นสิ่งที่ต้องหยิบมาทบทวนเป็นระยะระยะอาจจะแยกหน้าไว้ก็ได้นะสำหรับผมเนี่ยผมจะแยกหน้าไว้นะครับแล้วก็เก็บไฟล์ต่างๆอยู่บนคลาวด์อย่างเป็นระเบียบการจัดระเบียบโต๊ะไม่ได้หมายถึงโต๊ะทำงานอย่างเดียวแต่หมายถึงสิ่งที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นนิสัยจิ๋วทั้งหมดนะฮะในเล่มนี้แบบรวบรัดนะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
พบกับรายการสามพันศาสตร์ที่จะพาทุกคนมาท่องในโลกของสารพันศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ เจาะลึกคำถามเกี่ยวกับชีวิตของผู้คน และไขข้อข้องใจไปพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญ ออกอากาศทุกวันพุธเวลา 3 ทุ่มตรง รับชมได้ทางช่อง Mission to the Moon
สมัครสมาชิก Mission Club YouTube Membership นะครับราคาเริ่มต้นเพียง50 บาทมีสิทธิพิเศษมากมายเฉพาะสมาชิกเท่านั้นกดสมัครอ่านรายละเอียดได้ใต้คลิปเลยนะครับขอบคุณครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.